พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกำใบไม้สีสปา ที่ร่วงอยู่ตามพื้นดินขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว ตรัสแก่ภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะเข้าใจว่าอย่างไร ใบไม้สีสปา ที่เรากำขึ้นหน่อยหนึ่งนี้มาก หรือว่าใบไม้สีสปาที่ยังอยู่บนต้นเหล่านั้นมาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใบไม้ที่พระผู้มีพระภาค ทรงกำขึ้นหน่อยหนึ่งนั้น เป็นของน้อย ส่วนใบไม้ที่ยังอยู่บนต้นสีสปาเหล่านั้น ย่อมมีมาก ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ธรรมะส่วนที่เรารู้ยิ่งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว ไม่กล่าวสอนนั้น มีมากกว่า ส่วนที่นำมากล่าวสอน ภิกขุทั้งหลาย เหตุไรเล่าเราจึงไม่กล่าวสอน ธรรมะส่วนนั้นๆ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุว่า ธรรมะส่วนนั้นๆ ไม่ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความหน่าย ไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อความดับ ไม่เป็นไปเพื่อความสงบ ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง ไม่เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ฉะนั้น เราจึงไม่กล่าวสอน ภิกขุทั้งหลาย ธรรมะอะไรเล่า เป็นธรรมะที่เรากล่าวสอน ภิกขุทั้งหลาย ธรรมะที่เรากล่าวสอน คือข้อที่ว่า ความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เหตุเป็นที่เกิดของความทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ความดับสนิทของความทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้อปฏิบัติ เพื่อถึงความดับสนิทของความทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุใดเล่า ธรรมะส่วนนี้ เราจึงนำมากล่าวสอน ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าธรรมะส่วนนี้ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่าย เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด เป็นไปเพื่อความดับ เป็นไปเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นไปเพื่อนิพพาน เหตุนั้นแล เราจึงนำมากล่าวสอน กันทรกะ บรรดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ที่ได้มีแล้วในกาลยืดยาวส่วนอดีต พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น ล้วนแต่ได้สอนให้ภิกขุสงฆ์ปฏิบัติชอบแล้ว มีอย่างนี้เป็นอย่างยิ่ง คือเหมือนอย่างที่เราสอนให้ภิกขุสงฆ์ในบัดนี้ปฏิบัติชอบอยู่ กันทรกะ บรรดาอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ที่จักมีมาในกาลยืดยาวส่วนอนาคต พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น ก็ล้วนแต่จักได้สอนให้ภิกขุสงฆ์ปฏิบัติชอบ มีอย่างนี้เป็นอย่างยิ่ง คือเหมือนอย่างที่เราสอนให้ภิกขุสงฆ์ในบัดนี้ปฏิบัติชอบอยู่ กันทรกะ เหล่าภิกขุผู้เป็นอรหันต์สิ้นอาสวะ จบพรหมจรรย์หมดกิจที่ควรทำ ปลงภาระลงได้ ผู้มีประโยชน์ของตัวเองอันตามบรรลุได้แล้ว มีสัญโยชน์ในภพสิ้นรอบแล้ว พ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบ มีอยู่ในภิกขุสงฆ์หมู่นี้ และเหล่าภิกขุผู้เป็นเสขะ ผู้มีศีลทุกเมื่อ มีวัตรทุกเมื่อ มีปัญญา มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญา เครื่องรักษาตน ก็มีอยู่ในภิกขุสงฆ์หมู่นี้ ดังนี้ อานนท์ ความทุกข์นั้นเรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่อาศัยปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดขึ้น ความทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยอะไรเล่า ความทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยคือผัสสะ ผู้กล่าวอย่างนี้แลชื่อว่า กล่าวตรงตามที่เรากล่าว ไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง แต่เป็นการกล่าวโดยถูกต้อง และสหธรรมิกบางคนที่กล่าวตาม ก็จะไม่พลอยกลายเป็นผู้ควรถูกติไปด้วย อานนท์ ในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้น สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติความทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่ตนเอง ทำเอาด้วยตนเอง แม้ความทุกข์ ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดได้ สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่า เป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะ เป็นปัจจัย จึงเกิดมีได้ สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่า เป็นสิ่งที่ตนเอง ทำเอาด้วยตัวเอง ผู้อื่น ทำให้ด้วย แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติความทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทำเองหรือใคร ทำให้เกิดขึ้นได้ก็ตาม แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะ เป็นปัจจัย จึงเกิดมีอยู่ได้นั่นเอง อานนท์ในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้น สมณพราหมณ์พวกนั้น หากเว้นผัสสะเสียแล้ว จะรู้สึกต่อสุขและทุกข์นั้นได้ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะ ที่จะมีได้เลย